สวัสดีครับวันนี้เนี่ยก็มาพบกับผมอีกนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราจะพามาเที่ยวชมนะครับผมงานลากพระประจำปีนะครับซึ่งก็จัดอยู่บริเวณถนนหน้าวัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือบรรยากาศจะเป็นช่วงกลางวันนะครับก็จะเห็นว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็มาตั้งแผงกันแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีงานกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะให้มาดูในส่วนของกลางวันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีนะครับเรือพระเนี่ยอยู่บริเวณนะครับ รอบข้างนะครับก็จะมาจากวัดต่างๆนะครับทั้งในตัวเมืองนครเองแล้วก็จังอำเภอข้างเคียงเองด้วยนะครับทีนี้นะครับเราก็เดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศกันนะครับไปกันเลยครับ ครับอันนี้เราก็มา เจอพอดีนะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าการ ร้องนะครับเนาะเป็นแบบขบวนกลองยาวอะไรเงี้ยครับร้องแหวะร้องแห่ตามหน้าขบวนของเรือพระนะครับที่จะแบบ ชักไปตามท้องถนนอะไรเงี้ยนะครับเราก็บังเอิญมาเจอพอดีนะครับแต่ก็ รับชมบรรยากาศนะครับสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะแบบเดินเล่นๆของเราไปเรื่อยๆนะนั่นเองนะครับ
มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ววันโทมาแล้วกับเรือพระกันอีตาละบ้า อีตาละบ้า เอาอีตาละบ้า
ครับพอเราเดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็มาสะดุดตากับเรือพระลำนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยมันจะทำมาจากเปลือกหอยแมลงภู่ นะครับทั้งลำเลย ซึ่งนานๆทีเราจะเห็นนะครับเรือพระที่มีการตกแต่งด้วยเปลือกหอยอย่างนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟมหรือว่าเป็นหยวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะครับ ครับสำหรับประเพณีลากพระหรือชักพระนะครับอันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะเรียกแบบไหนนะครับก็คือเป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจากลัทธิศาสนาพราหมณ์นะครับสมัยก่อนที่ มักจะนำเทวรูปนะครับออกมาแห่ในงานต่างๆนะครับแล้วก็เราก็ถือเอานะครับมาปฏิบัติซึ่งสำหรับในส่วนของ งานลากพระเนี่ยนะครับก็จะเป็นประเพณีท้องถิ่นที่พบได้เฉพาะภาคใต้นะครับอย่างเช่นเหมือนถ้าผีตาโขนก็จะเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานไปนะครับทีนี้เนี่ยครับประเพณีชักพระหรือว่าลากพระเนี่ยนะครับจะจัดขึ้นหลังนะครับวันออกพรรษา1วันนะครับผมโดยนะครับจะมีการประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปนะครับลงบนรถนะครับหรือ เรือพระนั่นเองนะครับโดยนะครับก็จะมีการลากนะครับหรือแห่ไปตามไม่ว่าจะเป็นลำน้ำหรือว่าทางบกนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเรามาภาคใต้เนี่ยเราจะส่วนมากเราจะเห็นทางบกซะส่วนใหญ่ที่จริงอ่ะมันจะมีเรือพระที่แบบเป็นเรือจริงๆก็มีนะครับผมก็เคยเห็นแต่ว่าก็นานๆทีถึงจะเห็นทีนะครับก็หาดูได้ยากแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเรือพระก็จะตกแต่งในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นเรือพระแบบเดิมก็คืออาจจะทำด้วยหยวกนะครับแต่ว่าสมัยนี้ก็อาจจะเป็นโฟมนะครับหรือบางอันก็อาจจะ มีเปลือกหอยบ้างมีอะไรบ้างอย่างที่เราเห็นในงานกันไปนะครับซึ่งบรรยากาศเหมือนวันนี้ที่เราไปชมกันเนี่ยนะครับก็คนค่อนข้างเขาเรียกว่าไงเยอะเลยนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นงานเช้าด้วยแล้วก็ ทุกอย่างอาจจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับอาจจะดูมั่วๆหน่อยแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยมันจะมีงานสมโภชนะครับ งานสมโภชซึ่งทุกคนก็สามารถแวะไปได้แล้วก็ ใครที่แบบว่า อยากจะไปเที่ยวกับแฟนหรือว่ากับครอบครัวก็ไปเที่ยวได้เพราะว่ามีของกินครบนะครับของกินก็เยอะแยะเลยนะครับตลอดข้างทางก็สามารถแวะไปก็คือไปถ่ายรูปแล้วก็สืบสานประเพณีนะครับท้องถิ่นต้องถือว่าเป็นประเพณีที่มีเฉพาะภาคใต้นะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ต่อไปเราก็มาเดินชมบรรยากาศกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าจะมีเรือพระหลากหลายวัดหลากหลายแบบนะครับซึ่งแต่ละวัดก็ มีเขาเรียกว่าไงครับการตกแต่งหรือการออกแบบที่ไม่เหมือนกันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวัดไปนั่นเองนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กับงานลากพระประจำปีก็คือว่างานตรงนี้เนี่ยครับจัดอยู่หน้านะครับถนนราชดำเนินนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับวัดพระมหาธาตุนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะชาวนครเนี่ยน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วแหละครับว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครนะครับมาช้านานเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับคือถ้าเป็นวันปกติเนี่ยปกติแล้วก็จะพลุกพล่านไปด้วยผู้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะครับ และยังรวมไปถึงนะครับประชาชนชาวไทยที่มาจากจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็แวะเวียนมากราบสักการะนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ในบริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คเลยนะครับ ในการจัดงานนะครับสำคัญทางศาสนาหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ ก็มักจะจัดนะครับอยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุนะครับ รวมไปถึงนะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีถนนคนเดินหรือว่าตลาดนัดหน้าพระธาตุด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมาเที่ยวชมนะครับเนาะมาเดินกับแฟนก็ได้หรือว่าครอบครัวก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีของกินแล้วก็ของต่างๆ ให้เราเลือกสรรหากันได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามานะครับ เที่ยวชมได้นะครับ งานลากพระประจำปีนะครับ ซึ่งจัดเพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่นะครับเนาะยังไม่รู้จะไปไหนก็สามารถเข้ามานะครับ เดินเที่ยวชมนะครับ งานประเพณีลากพระนะครับ ประจำปีได้นะครับ ซึ่งช่วงเย็นเนี่ยน่าจะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าเป็นวงดนตรีหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยให้เราร่วมกิจกรรมเนี่ยน่าจะหลากหลายกว่านี้นะครับ ตอนนี้น่าอาจจะยังดู ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ